คลิปนี้สนับสนุนโดย หากใครกำลังเบื่อปัญหาโฆษณากวนใจ เราขอแนะนำ YouTube Premium กับโปรสุดพิเศษ ราคาเริ่มต้นเบาๆแค่หลักสิบ ต่ออายุเมลเดิมได้ รับประกันตลอดการใช้งาน มีแอดมินบริการตลอด สนใจสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อไปได้เลยที่ แอท ด็อกกี้ พี เอ็ม และอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง มิสทีเรีย ด้วยนะครับ ในวันที่ ห้า มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เช้ามืดที่เงียบสงบ ริมทะเลสาบโบดอม เมืองเอสโป ประเทศฟินแลนด์ ในเช้าของวันหยุดที่แสนธรรมดา ได้เกิดเหตุการณ์ที่กลายเป็นหนึ่งในคดีฆาตกรรมอันโหดเหี้ยมที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศเล็กๆแห่งนี้ เมื่อวัยรุ่นชาวฟินแลนด์สี่คนตั้งใจมาใช้เวลาพักผ่อนริมฝั่งทะเลสาบ กางเต็นท์ พูดคุย หัวเราะ และหลับไหลภายใต้แสงดาวเหมือนกับวัยรุ่นทั่วไป แต่ในเช้าวันนั้นสิ่งที่พบกลับเป็นเต็นท์ที่มีสภาพพังยับเยิน ศพสามศพที่ถูกทำร้ายอย่างโหดเหี้ยม และผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวที่บาดเจ็บสาหัส วันนี้มิสทีเรียจะพาท่านผู้ชมพบกับ คดีปริศนาแห่งทะเลสาบโบดอม เหตุการณ์ที่ไม่เพียงเขย่าวขวัญผู้คนไปทั่วทั้งประเทศ แต่ยังกลายเป็นบาดแผลที่ฝังลึกลงไปในสังคมฟินแลนด์มายาวนานกว่า หกสิบ ปี คดีเต็มไปด้วยความผิดพลาดในการสืบสวน หลักฐานที่หายไป และทฤษฎีมากมายที่ยังถกเถียงกันมาจนถึงปัจจุบัน ว่าใครคือผู้ที่เป็นฆาตกรผู้โหดเหี้ยม มันจะเป็นบุคคลผู้มีจิตวิปริต สิ่งเหนือธรรมชาติที่มองไม่เห็น อุบัติเหตุที่ประหลาดจนน่าเหลือเชื่อ หรือจะมีอะไรที่เกินความคาดหมาย ซ่อนอยู่เบื้องหลัง คดีฆาตกรรมแห่งทะเลสาบโบดอม ปริศนาเต็นท์สีเลือดคดีฆาตกรรมที่ทะเลสาบโบดอม เป็นหนึ่งในคดีฆาตกรรมที่โด่งดังและลึกลับที่สุดของประเทศฟินแลนด์ โดยเหตุการณ์ได้เริ่มต้นเมื่อกลุ่มวัยรุ่นชาวฟินแลนด์กลุ่มหนึ่งได้ออกเดินทางตั้งแคมป์ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ อันประกอบไปด้วย มาเลีย เอมิลี่ บิจอกลุน อายุ สิบห้า ปี อันจา ตุลิกิ มากิ อายุ สิบห้า ปี เซปโป อันเตโร บอยส์มันอายุ สิบแปด ปี และนิลส์ เวลเฮม กุสตัฟสัน อายุ สิบแปด ปี โดยพวกเขาเป็นคู่รักกัน โดยมาเรียบิจอกลุนเป็นแฟนสาวของนิกกุสตาฟสัน และอันจามากิเป็นแฟนสาวของเซปโปบอยส์มัน เหตุการณ์สยองขวัญนี้ได้เกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์ต้นเดือนมิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บริเวณริมทะเลสาบโบดอม เมืองเอสโป ทางตอนใต้ของฟินแลนด์ ซึ่งอยู่ห่างจากกรุงเฮลซิงกิประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร โดยเหตุการณ์ได้เริ่มต้นขึ้นในเย็นวันที่ สี่ มิถุนายน เมื่อวัยรุ่นทั้งสี่คนได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาตั้งแคมป์พักแรมที่ริมฝั่งทะเลสาบโบดอม โดยจัดเต็นท์นอนเพื่อพักผ่อนและตกปลากันตามประสาวัยรุ่น หลังจากที่พวกเขาได้เที่ยวพักผ่อนกันอย่างสนุกสนาน พวกเขาได้เข้านอนโดยที่ไม่มีท่าทีผิดปกติใดๆ จนกระทั่งในช่วงเช้ามืดของวันที่ ห้า มิถุนายน เวลาประมาณ สี่นาฬิกา ในช่วงเวลานี้ขณะที่วัยรุ่นทั้งสี่คนกำลังนอนหลับอยู่ภายในเต็นท์ ก็มีคนร้ายปริศนาได้โจมตีพวกเขาอย่างโหดเหี้ยม โดยใช้มีดและวัตถุทุบตีที่คาดว่าเป็นท่อนเหล็กหรือก้อนหินเป็นอาวุธ คนร้ายได้ลงมือจากภายนอกเต็นท์โดยใช้วิธีตัดผ้าใบเต็นท์และแทงทะลุเข้ามา รวมถึงกระหน่ำตีใส่ผู้ที่อยู่ข้างในอย่างรุนแรง โดยที่เหยื่อแทบไม่ได้ส่งเสียงร้องหรือหนีเอาตัวรอด เมื่อการจู่โจมยุติลง ปรากฏว่ามาเลีย อันจา และเซปโปได้เสียชีวิตทันทีอยู่ในสภาพน่าสลด เต็นท์พักถูกทำลายยับเยิน ผ้าใบมีรอยฉีกขาดเป็นทางและชุ่มไปด้วยเลือด ส่วนเนลเป็นผู้รอดชีวิตเป็นคนเดียว แต่ได้รับบาดเจ็บสาหัส นอนสลบสลายด้านนอกเต็นท์จมอยู่ในกองเลือด มีบาดแผลจากการบนใบหน้า กรามหัก และมีบาดแผลถูกแทงบางแห่ง ประมาณ หกนาฬิกา มีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งออกไปส่องนกในตอนเช้า พวกเขาได้เดินผ่านบริเวณใกล้จุดตั้งแคมป์ และสังเกตเห็นเต็นท์ล้มพังผิดปกติ พร้อมเห็นผู้ชายคนหนึ่ง ผมสีบลอนด์ร่างสูง เดินออกมาจากจุดตั้งแคมป์ มุ่งหน้าออกจากพื้นที่ไป พวกเขาไม่ได้เอะใจว่าเกิดเหตุฆาตกรรมขึ้น เพียงแต่สงสัยว่าอาจมีคนเมาหรือทะเลาะวิวาทกันภายในเต็นท์ ก่อนที่พวกเขาจะแยกย้ายกันไป เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกา มีพลเมืองดีคนหนึ่งที่ชื่อว่าเอสโก อีวา ยูฮันสัน ช่างไม้ในพื้นที่ได้ผ่านมาและพอเห็นเต็นท์ที่พังยับและร่างคนที่เลือดท่วมอยู่ที่บริเวณจุดตั้งแคมป์ เขาจึงรีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจทันทีว่าเกิดเหตุฆาตกรรมขึ้น หลังจากนั้นผ่านไปราวหนึ่งชั่วโมง เวลา สิบสองนาฬิกา เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุและเข้าควบคุมสถานการณ์ จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบผู้เสียชีวิต สาม คน และผู้รอดชีวิตหนึ่งราย ซึ่งนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน และอาการพ้นขีดอันตรายในเวลาต่อมา ตำรวจพบว่าผู้เสียชีวิตถูกฆ่าด้วยการถูกตีด้วยของแข็ง และถูกแทงหลายแผลตามร่างกาย โดยในที่เกิดเหตุไม่พบอาวุธฆาตกรรมใดๆหลงเหลืออยู่เลย หลังการเก็บหลักฐานเบื้องต้น ตำรวจสันนิษฐานว่าคนร้ายน่าจะลงมือขณะที่เหยื่อทั้งหมดนอนอยู่ในเต็นท์ ซึ่งสอดคล้องกับสภาพศพที่ส่วนใหญ่อยู่ในท่านอน และถูกทำร้ายผ่านผ้าใบเต็นท์ที่ฉีกขาด โดยไม่มีร่องรอยว่าคนร้ายเคยเข้าไปภายในเต็นท์เลย สภาพจุดเกิดเหตุน่าสยดสยองและชวนสะเทือนขวัญอย่างมากสำหรับเจ้าหน้าที่และผู้พบเห็น หลังเกิดเหตุ ตำรวจได้พบหลักฐานและเบาะแสที่สำคัญในจุดเกิดเหตุ อันได้แก่ รองเท้าของเนลผู้รอดชีวิต ถูกคนร้ายหรือใครบางคนโยนทิ้งไว้ในป่าห่างจากเต็นท์ประมาณ ห้าร้อย เมตร และถูกพบในเวลาต่อมา กุญแจรถจักรยานยนต์ทั้งสองคันที่หายไป และกระเป๋าสตางค์กลุ่มวัยรุ่น รวมถึงกางเกงนอนของมาเรีย การสูญหายสิ่งของเหล่านี้ทำให้ตำรวจงุนงง เนื่องจากไม่ชัดเจนว่าคนร้ายเอาไปเพื่ออะไร เพราะเนื่องจากทรัพย์สินอื่นที่มีค่ามากกว่านี้ เช่นรถจักรยานยนต์ทั้งสองคันยังจอดอยู่ครบ เครื่องใช้ในการตั้งแคมป์อื่นๆก็อยู่ในบริเวณ ไม่ปรากฏว่าคนร้ายลงมือเพื่อประสงค์ทรัพย์สิน นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าตำรวจในขณะนั้นไม่ได้กันพื้นที่เกิดเหตุอย่างเข้มงวด ทำให้มีเจ้าหน้าที่และชาวบ้านจำนวนมากย่ำเข้าไปในที่เกิดเหตุ จนอาจทำให้หลักฐานหลายอย่างเสียหาย นอกจากนี้ตำรวจยังได้ขอกำลังทหารเข้ามาช่วยค้นหาของที่หายรอบๆทะเลสาบ ทำให้พื้นที่ถูกเหยียบย่ำเพิ่มเติม หลักฐานสำคัญหลายชิ้นจึงอาจสูญหายหรือปนเปื้อนตั้งแต่ช่วงแรกๆ ตำรวจฟินแลนด์ระดมกำลังสืบสวนเต็มที่ในพื้นที่เมืองเอสโปและบริเวณใกล้เคียง เพื่อหาเบาะแสคนร้ายที่ก่อเหตุโหดเหี้ยมครั้งนี้ ตลอดระยะเวลาการสืบสวนหลายสิบปี ตำรวจและสื่อเคยพุ่งเป้าสงสัยบุคคลหลายรายที่อาจเป็นส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้ อันได้แก่ วอเดมา จีนสตอม ชายชาวบ้านวัยกลางคนในพื้นที่ เจ้าของร้านน้ำชาใกล้ทะเลสาบโบดอม ผู้มีชื่อเสียงว่าเกลียดชังนักท่องเที่ยวและวัยรุ่นที่มาพักแรมแถวนั้น เขามีพฤติกรรมก้าวร้าว เคยขว้างปาก้อนหินใส่นักท่องเที่ยว และเอามาตัดสมอบกของผู้อื่นด้วยความคึกคะนอง โดยมีรายงานว่าเขาเคยเมาสุราและพรั่งพรูสารภาพเพื่อนบ้านว่าเขานี่แหละคือฆาตกรที่ทะเลสาบโบดอม เพื่อนบ้านบางคนอ้างว่าในเช้าวันนั้นเห็นเขาเดินกลับมาจากทิศทางจุดเกิดเหตุ แต่ไม่มีใครกล้าแจ้งตำรวจเพราะกลัวเขาจะมาทำร้าย มีผู้พบเห็นเขาทำพฤติกรรมน่าสงสัยหลังเกิดคดี เช่นเทซีเมนต์ลงในบ่อน้ำของตัวเอง คล้ายต้องการซ่อนอะไรบางอย่าง ฮันส์ เอสมัน ชายชาวฟินแลนด์เชื้อสายเยอรมันวัยกลางคน อดีตทหารผ่านศึกสงครามโลกครั้งที่สอง ผู้มีภูมิหลังลึกลับ เขาอ้างตัวว่าเคยเป็นทหารหน่วย เอส เอส ของนาซี และเคยเป็นผู้คุมค่ายกักกันเอาชวิทซ์ อีกทั้งยังกล่าวอ้างว่าเคยเป็นสายลับให้โซเวียตในช่วงสงครามเย็น ฮันส์อาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างจากทะเลสาบโบดอมเพียงไม่กี่กิโลเมตร และเคยผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมอื่นๆ หลายคดีมาก่อน สิ่งที่ทำให้เขาถูกโยงเข้ากับคดีนี้ก็คือเช้าวันที่ หก มิถุนายน ถัดจากคืนเกิดเหตุ ฮันส์ได้ปรากฏตัวที่โรงพยาบาลในกรุงเฮลซิงกิ โดยสภาพที่มีดินโคลนติดที่เล็บมือ เสื้อผ้าเปื้อนคราบเลือด และมีท่าทีพิรุธ เขาพยายามปิดบังชื่อจริงของตนเอง และแสดงอาการกระวนกระวาย ก้าวร้าว ระหว่างได้รับการรักษาพยาบาล เมื่อโรงพยาบาลทราบข่าวคดีฆาตกรรมนี้ ก็แจ้งเบาะแสกับตำรวจได้ทราบ การสืบสวนดำเนินไปอย่างละเอียด แต่ด้วยข้อจำกัดทางเทคนิคในยุคนั้น การตรวจพิสูจน์ ดี เอ็น เอ หรือว่าเลือดยังไม่พัฒนา และหลักฐานหลายชิ้นถูกทำลายและปนเปื้อนไป และกระแสของคดีนี้ก็ซาลงเมื่อเวลาผ่านไปหลายเดือน โดยไม่สามารถระบุผู้กระทำผิดได้แน่ชัด ตำรวจยังคงเปิดคดีนี้ไว้ แต่ไม่มีความคืบหน้าเป็นระยะเวลาหลายสิบปี จนคดีทะเลสาบโบดอมกลายเป็นปริศนาที่อยู่ในความสนใจของประชาชนและสื่อมาตลอดช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ ตลอดระยะเวลา หก ทศวรรษที่ผ่านมา คดีทะเลสาบโบดอมได้ก่อให้เกิดทฤษฎีและข้อสมมติฐานมากมายเกี่ยวกับตัวฆาตกรที่แท้จริง ทั้งทฤษฎีอย่างเป็นทางการจากตำรวจและอัยการ และทฤษฎีสมคบคิดหรือการคาดเดาจากสื่อ สารคดี และบุคคลทั่วไปในโลกออนไลน์ อันได้แก่ วอลเดมาร์ จินสตรอม เป็นฆาตกร ทฤษฎีนี้ได้รับความนิยมในกลุ่มชาวบ้านท้องถิ่น และถูกหยิบยกในหนังสือและบทความหลายชิ้น เนื่องจากวอลเดมาร์มีแรงจูงใจพื้นฐานคือความเกลียดชังที่มีต่อกลุ่มวัยรุ่นนักท่องเที่ยว เขาอยู่ในพื้นที่ขณะนั้นและมีพฤติกรรมต่อต้านสังคมอย่างต่อเนื่อง เหตุผลที่สนับสนุนว่าชายคนนี้อาจเป็นฆาตกร ได้แก่คำบอกเล่าของเพื่อนบ้านว่าในคืนเกิดเหตุ พวกเขาเห็นวอลเดมาร์เดินกลับมาจากทิศทางทะเลสาบในเช้ามืด แต่ไม่มีใครกล้าแจ้งตำรวจเพราะกลัวเขา การที่วอลเดมาร์เคยถามเพื่อนระหว่างคุยเรื่องคดีนี้ว่า ถ้าฉันเป็นคนทำฉันควรทำยังไงดี และเพื่อนคนนั้นได้ตอบประชดไปว่า ถ้านายเกี่ยวข้องจริงก็ควรไปจมน้ำตายซะ ไม่งั้นจะติดคุกตลอดชีวิต และไม่นานหลังจากนั้นวอลเดมาร์ก็ไปฆ่าตัวตายจมน้ำในทะเลสาบจริงๆ แม้จะไม่ถือว่าเป็นคำสารภาพตรงๆ แต่ก็ช่วยตีความว่าเขาอาจจะรู้สึกผิด นอกจากนี้ภรรยาของวอลเดมาร์ยังยอมรับภายหลังว่าเธอได้โกหกเรื่องสามีอยู่บ้านในคืนเกิดเหตุ เพราะถูกเขาขู่ฆ่าหากเปิดเผยความจริง สิ่งเหล่านี้ยิ่งเสริมความน่าเชื่อของญาติพี่น้องและชาวบ้านว่าฆาตกรตัวจริงคือวอลเดมาร์อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามข้อโต้แย้งสำคัญก็คือตำรวจไม่พบหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ใดๆที่เชื่อมวาเดมากับที่เกิดเหตุเลย ไม่มีรอยนิ้วมือคราบเลือดหรือของกลางในบ้านของเขา และในเชิงคดีความภรรยาของเขาที่ออกมาเปลี่ยนคำให้การหลังเวลาผ่านไปนานมากก็อาจจะมีความน่าเชื่อถือที่ต่ำยิ่งเมื่อวาเดมาเสียชีวิตไปแล้วคดีก็ไม่อาจดำเนินต่อไปได้ หลายคนจึงมองว่าทฤษฎีนี้กลายเป็นเรื่องเล่าลือไปโดยปริยาย ฮันส์ เอสมันเป็นฆาตกร จุดเริ่มต้นมาจากความน่าสงสัยในการปรากฏตัวของฮันส์ที่โรงพยาบาลพร้อมกับเสื้อผ้าที่เปื้อนเลือด อีกทั้งเขายังมีผมบลอนด์ยาวตรงกับคำบอกเล่าของกลุ่มเด็กดูนกในวันนั้น และสนับสนุนด้วยภูมิหลังของเขาที่อ้างว่าเคยเป็นอดีตทหารนาซีและอาจพัวพันในหน่วยจารกรรมโซเวียต ทำให้บางคนจินตนาการไปถึงเรื่องสมคบคิดว่าจะมีเหตุผลบางอย่างที่เขาต้องสังหารกลุ่มวัยรุ่น เช่น พวกเขาเหล่านั้นอาจไปเห็นหรือยุ่งเกี่ยวกับบางสิ่งที่ฮันส์ทำไว้จึงต้องเก็บเงียบ ซึ่งอันที่จริงไม่มีหลักฐานยืนยันแนวคิดนี้แต่เป็นเพียงการคาดเดาเท่านั้น เหตุผลเชิงประจักษ์ที่สนับสนุนว่าเขาเป็นฆาตกรคือรายงานของแพทย์ว่านิ้วมือของฮันมีดินโคลนติดอยู่ ราวกับเพิ่งคลานออกมาจากพื้นที่กลางแจ้ง และเขาดูร้อนรนผิดปกติเมื่อได้ยินข่าวคดีนี้ อีกทั้งเขายังมีประวัติต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมอื่นๆหลายครั้ง ถึงขั้นมีข่าวว่าเขารับสารภาพคดีหนึ่งตอนเขาใกล้จะตาย ทำให้ภาพลักษณ์เขาดูเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่เป็นไปได้คนหนึ่ง แต่ข้อโต้แย้งสำคัญก็คือฮันส์มีหลักฐานที่อยู่ที่ยืนยันว่าเขาไม่ได้อยู่ใกล้ทะเลสาบตอนเกิดเหตุ ตำรวจจึงสรุปว่าเขาไม่น่าจะใช่ฆาตกร นอกจากนี้เสื้อผ้าที่เปื้อนเลือดของเขาก็ไม่เคยได้รับการตรวจสอบ หากวันนั้นเป็นเลือดของสัตว์หรือเป็นเลือดของเขาเองจากอุบัติเหตุอื่น เหตุการณ์ก็อาจจะไม่เกี่ยวข้องกันเลย ด้วยเหตุนี้ตำรวจจึงปัดทฤษฎีนี้ตกไป ทฤษฎีที่สี่ คนร้ายที่ไม่ทราบชื่อหรือมีมากกว่าหนึ่งคน มีสมมติฐานที่เสนอว่าฆาตกรอาจไม่ใช่คนเดียว แต่เป็นกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นที่อาจจะเมาสุราหรือกลุ่มอันธพาลที่ผ่านมาและพบเต็นท์เข้าและก่อเหตุด้วยความคึกคะนอง การที่เหยื่อเป็นวัยรุ่นอาจทำให้เกิดความหึงหวงหรือเกิดการยั่วยุกลุ่มคนร้าย และเมื่อคนร้ายมีมากกว่าหนึ่งคนย่อมมีความเป็นไปได้ที่จะมีการสังหารเหยื่อสี่คนสำเร็จ ทฤษฎีนี้แม้ไม่มีชื่อบุคคลเฉพาะเจาะจง แต่มาจากข้อสงสัยที่ว่าบุคคลเดียวจะจัดการวัยรุ่นสี่คนได้หมดจริงหรือ นอกจากนี้คำให้การของเด็กดูนกที่พบเห็นชายผมบลอนด์เพียงคนเดียวเดินออกมาจากเต็นท์ตอนเช้า อาจแปลได้ว่าฆาตกรคนอื่นๆอาจหนีออกไปก่อนและเหลือคนสุดท้ายเดินตามออกมา หรือชายคนนี้อาจเป็นเพียงผู้พบเห็นเหตุการณ์และหนีเพราะกลัวถูกกล่าวหา ทฤษฎีนี้กว้างและไม่มีหลักฐานสนับสนุนชัดเจน จึงเป็นเพียงแนวคิดที่ว่าฆาตกรอาจเป็นใครก็ได้ที่ยังไม่ถูกระบุ และอาจไม่มีความสัมพันธ์กับเหยื่อเลย แต่สามารถหลบหนีไปได้เพราะจังหวะและความผิดพลาดในการสืบสวนช่วงแรก นอกจากทฤษฎีเหล่านี้ยังมีแนวคิดสมคบคิดและข้อสังเกตยิบย่อยอื่นๆที่ถูกพูดถึง เช่น บางคนตั้งข้อสงสัยเหตุใดคนร้ายถึงเอากุญแจรถไปแต่ไม่ขโมยรถ แต่ก็ไม่มีข้อสรุปแน่ชัดสำหรับคำถามเหล่านี้ ทุกทฤษฎีจึงยังคงเป็นเพียงการคาดเดา ไม่อาจพิสูจน์ได้เด็ดขาด นอกจากนี้จะมีแนวคิดเกี่ยวกับวิญญาณ ผี หรือพลังลี้ลับในพื้นที่ เช่นบางคนเชื่อว่าทะเลสาบโบดอมอาจมีสิ่งเหนือธรรมชาติสิงสถิต หรือคำสาปจากวิญญาณ มีตำนานท้องถิ่นเล่าว่าชาวบ้านพบเห็นเงาร่างวิญญาณจางๆ เดินลับหายไปในหมอกยามค่ำคืน ซึ่งเรื่องเล่าเหล่านี้ทำให้ทะเลสาบโบดอมมีชื่อเสียงด้านความเฮี้ยน นอกจากนี้คนในพื้นที่บางส่วนก็เล่าลือถึงมัจจุราชแห่งทะเลสาบโบดอม กล่าวกันว่าเป็นปีศาจหรือผีร้ายที่คอยจู่โจมเด็กดื้อในความมืด อีกทฤษฎีหนึ่งที่ถูกหยิบยกก็คืออาจจะมีกลุ่มลัทธิซาตานหรือลัทธิไสยศาสตร์อยู่เบื้องหลังในการสังหารครั้งนี้ อาจจะเพื่อเป็นพิธีบูชายัญหรือค่าบวงสรวงอะไรบางอย่าง โดยทฤษฎีนี้พยายามอธิบายความโหดเหี้ยมในการฆาตกรรม นอกจากนั้นก็ยังมีการเสนอว่าผู้ลงมืออาจไม่ใช่มนุษย์เลย แต่อาจเป็นสิ่งเหนือธรรมชาติที่อาศัยอยู่แถวนั้น เช่น Shadow Person หรือภูตเงามืด ทฤษฎีนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากคำให้การเลือนลางของนิล กุสตาฟสัน ผู้รอดชีวิตเพียงหนึ่งเดียว ซึ่งบอกตำรวจว่าเขาเห็นบางสิ่งที่มีรูปร่างดำทะมึน ตาแดงเรืองแสง โจมตีพวกเขา ถือเป็นคำบอกเล่าที่ชวนขนลุกและเหนือจริง จนมีหลายคนเชื่อและพูดถึงเป็นวงกว้าง กาลเวลาได้เดินหน้าไปกว่า สี่สิบ ปี จนกระทั่งปีคศสองพันสี่ นวัตกรรมทางนิติวิทยาศาสตร์ก็ได้ก้าวหน้าขึ้นมาก ตำรวจฟินแลนด์จึงตัดสินใจรื้อคดีทะเลสาบโบดอมขึ้นมาเพื่อตรวจสอบอีกครั้ง โดยหวังว่าเทคนิคใหม่ๆอาจช่วยไขปริศนาได้ พวกเขาประสานงานกับผู้เชี่ยวชาญในอังกฤษเพื่อตรวจสอบหลักฐานเก่าๆที่ยังคงหลงเหลือ โดยเฉพาะตรวจคราบเลือดและ ดี เอ็น เอ ของของกลางที่เก็บได้ในวันนั้น จุดสนใจสำคัญตกอยู่ที่รองเท้าผ้าใบของนิวกุสตัฟสันที่ถูกพบห่างจากจุดเกิดเหตุหลายร้อยเมตร ทีมพิสูจน์หลักฐานได้นำรองเท้าคู่นี้มาตรวจหา ดี เอ็น เอ อย่างละเอียด และผลที่ได้ก็น่าตกตะลึง เพราะพบคราบเลือดของเหยื่อทั้งสามคนติดอยู่ในรองเท้าของนิวส์แต่ไม่มีเลือดของนิวเองเลย อีกทั้งท่านนิวส์โดนคนร้ายทำร้ายพร้อมๆคนอื่นจริง ก็ควรจะมีเลือดของเขาปนอยู่บ้าง การค้นพบนี้นำไปสู่สมมติฐานใหม่ที่พลิกคดี ที่ว่านิวส์คือผู้ที่ลงมือฆ่าเพื่อนๆของเขาในวันนั้น ทีมสอบสวนเชื่อว่านิวส์อาจถอดรองเท้าก่อนก่อเหตุเพื่อไม่ให้เปื้อนเลือดกับตนเอง แล้วหลังจากสังหารเพื่อนๆก็ซ่อนรองเท้าไว้ก่อนจะทำร้ายตัวเองให้บาดเจ็บเพื่อจัดฉากว่าเป็นเหยื่อ นอกจากผลตรวจของรองเท้าตำรวจยังได้เบาะแสใหม่จากพยานที่ไม่เคยเปิดเผยมาก่อน นั่นคือผู้หญิงคนหนึ่งที่ออกมาบอกกับตำรวจในปี สองพันสี่ ว่าคืนเกิดเหตุเธอไปตั้งแคมป์อยู่ใกล้ๆกลุ่มของนิวส์ และเห็นว่านิวกับเซปโปมาที่แคมป์ของเธอก่อนเกิดเหตุ นิวส์มีอาการเมาและมีปากเสียงกับเซปโปอย่างรุนแรง เรื่องนี้ได้สอดคล้องข้อสันนิษฐานที่ว่าอาจมีความขัดแย้งกันภายในกลุ่ม เช่นนิวส์อาจจะทะเลาะกับมาเลียคนรักของตนเองด้วยความหึงหวง หรืออาจชกต่อยเซปโปจนบานปลาย ซึ่งสามารถเป็นแรงจูงใจให้เขาลงมือฆ่าเพื่อนทั้งสามได้ในสภาพขาดสติและโกรธแค้น จากหลักฐานใหม่เหล่านี้เมื่อปลายเดือนมีนาคมปี สองพันสี่ ตำรวจจึงตัดสินใจจับกุมนิวกุสตับสันซึ่งอยู่ในวัย หกสิบสาม ปีในขณะนั้น ในฐานะผู้ต้องสงสัยก่อเหตุฆาตกรรม และต่อมาในปี สองพันห้า อัยการก็ได้สั่งฟ้องเขาในข้อหาฆาตกรรมเพื่อนทั้งสามคน โดยการพิจารณาคดีเกิดขึ้นที่ศาลแขวงเมืองเอสโป โดยสันนิษฐานว่าในคืนเกิดเหตุ นิวส์และเซปโปได้เกิดทะเลาะวิวาทกันเองภายในกลุ่ม อาจจะเพราะนิวอาจเมาและอาละวาดหรือทะเลาะเรื่องหึงหวงแฟน ถึงขั้นชกต่อยทำให้นิวกรามหักและบาดเจ็บ นิวถูกไล่ออกมาจากนอกเต็นท์หรือออกมาเองหลังจากมีปากเสียง จึงทำให้เขาโกรธแค้นอย่างรุนแรงและหยิบมีดกับท่อนเหล็กหรือว่าของแข็งกลับมาที่เต็นท์ในขณะที่เพื่อนๆของเขานอนหลับ และลงมือสังหารอย่างโหดเหี้ยมเพราะความเมาและบันดาลโทสะ โดยเฉพาะมาเรียที่ถูกแทงซ้ำมากที่สุด เนื่องจากอาจเป็นต้นเหตุของความหึงหวง หลังสังหาร นิวส์พยายามสร้างสถานการณ์ให้ดูเหมือนมีคนร้ายภายนอก เขาถอดรองเท้าตัวเองที่เปื้อนเลือดเพื่อนๆเอาไปซ่อนไว้ไกลๆเพื่อให้เหมือนคนร้ายขโมยไป แล้วจะเช้ากางเกงนอนของมาเรียไปซ่อนไว้ เพราะชวนเชื่อว่าอาจจะมีมูลเหตุทางเพศ และอำพรางการทะเลาะวิวาท จากนั้นเขาก็ทำร้ายตัวเองให้บาดเจ็บ และนอนแกล้งสลบอยู่บนเต็นท์จนเช้าเพื่อรอให้คนมาพบ ฝ่ายอัยการยังอ้างคำให้การของพยานเด็กดูนกว่าเคยเห็นชายผมบลอนด์เดินออกมาจากเต็นท์ตอนเช้า และพยายามชี้ให้ศาลเชื่อว่าชายคนนั้นคือนิวส์เอง เนื่องจากนิวก็มีผมสีบลอนด์และมีรูปร่างสูงใหญ่คล้ายกัน นอกจากนี้ยังมีพยานผู้หญิงที่อ้างว่าเห็นนิวทะเลาะกับเซปโป และมีตำรวจผู้หนึ่งเบิกความว่าเมื่อนิวถูกจับเขาได้พูดคล้ายรับสารภาพว่าอะไรที่ทำไปแล้วก็แก้ไขไม่ได้ และเหมือนคาดการณ์ว่าจะถูกลงโทษจำคุก ซึ่งภายหลังนิวปฏิเสธว่าเขาไม่เคยพูดเช่นนั้น ในฝ่ายทนายของนิวได้ยื่นสู้คดีโดยโต้แย้งว่าทฤษฎีของตำรวจมีช่องโหว่มากมาย เช่นนิวอายุเพียง สิบแปด ปีในขณะนั้นและร่างกายบอบช้ำจากกรามหัก ซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะฆ่าเพื่อนทั้งสามคนที่ยังแข็งแรงอยู่ได้ทั้งหมดโดยลำพัง อีกทั้งยังเงียบเชียบจนไม่มีใครหนีรอดหรือร้องขอความช่วยเหลือ โดยทนายของเขาย้ำว่าตามเหตุผลแล้วมันเป็นไปได้ยากมาก อีกทั้งคราบเลือดของเหยื่อที่พบในรองเท้าของนิวนั้นอาจอธิบายได้ว่าเมื่อคนร้ายโจมตีในเต็นท์เลือดของเพื่อนๆอาจกระเด็นติดรองเท้าของเขาแต่เลือดของเขาไม่เปื้อนรองเท้าเพราะเขาถูกลากมานอกเต็นท์หรือนอนจมกองเลือดของตัวเองอยู่ที่นั่น รองเท้าจึงมีแต่เลือดของคนอื่น หรือรองเท้าอาจถูกคนร้ายหยิบไปและทำตกห่างออกไป กล่าวคือหลักฐานนี้ได้ตีความเข้าข้างนิวได้เช่นกันว่าเขาเป็นเหยื่อจริงๆไม่ใช่ผู้ลงมือ รวมทั้งบาดแผลของนิวสอดคล้องการถูกทำร้ายไม่ใช่ทำเองแต่ถ้าเขาชกต่อยเซปโป้จริงตามทฤษฎีฝ่ายตำรวจเขาคงเจ็บหนักจนยากจะมีแรงไปฆ่าคนอื่นต่อดังที่ถูกกล่าวหา ส่วนพยานหญิงที่อ้างว่าเห็นนิวทะเลาะวิวาท ทนายของเขาก็ตั้งข้อสงสัยว่าทำไมเธอถึงนิ่งเงียบมาตั้ง สี่สิบห้า ปีและเพิ่งจะออกมาพูดเอาตอนนี้ ดังนั้นความน่าเชื่อถือของข้อมูลนี้จึงต่ำมากแถมเธอยังจำรายละเอียดสำคัญไม่ได้เลยสักอย่าง เป็นไปได้ว่าเธอน่าจะจำคนผิดหรือเล่าเรื่องผิดพลาดด้วยซ้ำไม่มีพยานหรือหลักฐานอื่นที่ชี้ชัดว่านิวมีแรงจูงใจพอจะฆ่าเพื่อนของตนเอง รวมทั้งเขาก็ไม่เคยมีประวัติความรุนแรง ที่สำคัญอาวุธสังหารยังหาไม่พบจนถึงทุกวันนี้และทรัพย์สินที่หายไปก็ยังไม่พบ ถ้านิวเป็นคนซ่อนของเหล่านี้จริงเขาจะทำได้อย่างไรโดยไร้ร่องรอย และทำไมถึงไม่มีรอยเลือดหยดไปตามทางที่ซ่อนมีด นี้ยังทำให้เกิดข้อสงสัยในทฤษฎีของตำรวจ หลังการสืบพยานและพิจารณาหลักฐานอย่างเคร่งเครียดยาวนาน ในวันที่ เจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้า ศาลแขวงเอสโปก็มีคำพิพากษายกฟ้องนิวกุสตาฟสัน โดยให้เหตุผลว่าพยานหลักฐานของฝ่ายโจทก์ยังไม่มีน้ำหนักมากพอจะระบุความผิดของจำเลยได้โดยปราศจากข้อสงสัยที่สมเหตุสมผล กล่าวคือหลักฐานต่างๆจะเป็นเพียงการอนุมานไม่สามารถพิสูจน์ได้แน่ชัดว่านิวเป็นคนลงมือ อีกทั้งไม่ปรากฏมูลเหตุจูงใจที่ชัดเจนพอสำหรับอาชญากรรมโหดร้ายขนาดนี้ และที่สำคัญเวลาก็ผ่านมานานเกินไปจนไม่อาจฟันธงข้อเท็จจริงบางอย่างได้แล้ว ศาลจึงยกประโยชน์ในความสงสัยจำเลยและนิวได้พ้นข้อกล่าวหาทั้งหมดและได้รับเงินชดเชยจำนวน สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย ยูโร หรือประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านบาทสำหรับความเสียหายทางจิตใจที่ต้องถูกควบคุมระหว่างการพิจารณาคดี การพ้นผิดของนิวหมายความว่าคดีฆาตกรรมของทะเลสาบโบดอมยังคงไม่ถูกคลี่คลาย ฆาตกรตัวจริงยังคงลอยนวล และความจริงของเหตุการณ์ในคืนนั้นยังเป็นปริศนามาจนถึงปัจจุบัน แม้ทางการจะไม่สามารถปิดคดีได้ แต่คดีฆาตกรรมของทะเลสาบโบดอมยังคงเป็นคดีปริศนาที่ไม่เคยถูกคลี่คลาย และได้ฝังลึกลงไปในความทรงจำของชาวฟินแลนด์ โดยเฉพาะผู้ปกครองที่เตือนลูกๆหลานๆในเมืองเอสโปว่าระวังฆาตกรทะเลสาบโบดอมจะมาฆ่า ซึ่งสะท้อนถึงความหวาดกลัวที่ผู้คนมีต่อเรื่องราวสยองขวัญนนี้ ทุกวันนี้คดีทะเลสาบโบดอมยังคงถูกกล่าวถึงซ้ำแล้วซ้ำเล่าในฐานะปริศนาอาชญากรรมที่โด่งดัง อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าฆาตกรที่แท้จริงจะเป็นชายหรือว่าหญิงหรือว่ากลุ่มบุคคล สิ่งเดียวที่แน่นอนคือมันสามารถสังหารเหยื่อสามคนได้สำเร็จและลอยนวลไปได้ และนี่คือบทสรุปอันน่าเจ็บปวดของคดีนี้ จนถึงปัจจุบัน เจ้าหน้าที่ยืนยันว่าคดีนี้ยังไม่ปิดลง โดยสำนักงานตำรวจฟินแลนด์ยังคงยินดีที่จะรับข้อมูลหรือหลักฐานใหม่ๆที่อาจจะปรากฏ แม้เวลาจะผ่านไปหลายปีแล้วก็ตาม แต่ความเป็นไปได้ที่คดีนี้จะรับการคลี่คลายแท้จริงนั้นก็เลือนรางเต็มที เนื่องจากพยานบุคคลที่เกี่ยวข้องส่วนใหญ่ก็เริ่มชราหรือไม่ก็เสียชีวิตไปแล้ว หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ยังตรวจได้ก็ถูกใช้ไปหมดและหลายชิ้นได้สูญสลายไปตามกาลเวลา คดีนี้จึงยังคงเหมือนฝันร้ายที่ไร้บทสรุปกับประเทศฟินแลนด์ เงาฆาตกรแห่งทะเลสาบโบดอมยังคงล่องหน และเหตุจูงใจที่แท้จริงยังคงเป็นคำถามที่ไร้คำตอบมาจนถึงทุกวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้มิสทีเรียต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับคลิปนี้สนับสนุนโดย หากใครกำลังเบื่อปัญหาโฆษณากวนใจ เราขอแนะนำ YouTube Premium กับโปรสุดพิเศษ ราคาเริ่มต้นเบาๆแค่หลักสิบ ต่ออายุเมลเดิมได้ รับประกันตลอดการใช้งาน มีแอดมินบริการตลอด สนใจสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อไปได้เลยที่ แอท ด็อกกี้ พี เอ็ม และอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง มิสทีเรีย ด้วยนะครับ